วันนี้ เราต้องยืนหยัดที่จะเรียนรู้จิตใต้สำนึกของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นบทละครที่เราเล่น เพื่อทำให้รู้สึกว่า เราเห็นคุณค่าหรือการอธิบายกับตัวเอง ถึงคุณค่าของชีวิตที่เราได้ค้นพบและยอมรับตัวเอง เราเห็นอกเห็นใจคนอื่นในบางครั้งหรือหลายครั้งแต่เราไม่เคยกลับมาเห็นอกเห็นใจหรือชื่นชมตัวเอง เราอาจจะเห็นข้อผิดพลาดของคนอื่น แต่เราไม่เคยเห็นข้อผิดพลาดของตัวเอง อะไรต่ออะไรทั้งหลายที่ผมกำลังกล่าวมานี้กำลังกระตุ้นให้ผมได้อธิบาย ที่เราจะต้องกระตุ้นสำนึกรู้ให้เรากล้าหาญเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว ฝึกที่จะเข้าใจตัวเองให้มากที่สุด พอๆกับที่เราพยายามจะเข้าใจคนอื่น แล้วก็เลิกสงสารตัวเอง ในแบบที่เกิดการกระทำที่โง่เขลาของเรา เราควรใช้ชีวิตในแบบที่เข้าใจสัญชาตญาณของตัวเราเองมากขึ้น อย่าไปให้ค่าของการถูกประชดประชัน หรือดูถูกเหยียดหยามจากคนอื่น หรือรู้สึกว่าตัวเองเป็นพวกขี้แพ้ มิฉะนั้น เราก็จะกลายเป็นคนที่ไม่สามารถประสบความสำเร็จ ในแบบที่เราต้องการเป็นคนดีได้ ความจริงผมไม่ได้ติดยึดอยู่กับคนดี หรือด้านตรงข้ามของความเป็นมนุษย์ แต่ผมติดยึดอยู่กับความจริงที่ว่า เราต้องเข้าใจโลกในความเป็นจริงให้มากขึ้น ไม่ใช่มีชีวิตในแบบของคนที่โหยหา และก็รู้สึกถึงความขาดแคลน เติมไม่เต็ม วันนี้เจตนารมณ์ที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า จึงเป็นการยกระดับหรือการกระตุ้นจิตใต้สำนึก ที่ทำให้เราหลุดพ้นไปจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการผิดพลาด อย่างไม่น่าให้อภัย หรือจะเป็นการใช้ชีวิตที่น่าสมเพชเวทนา เราแค่เรียนรู้ที่จะสำนึกผิดให้อภัยตัวเอง แล้วก็ไม่โต้ตอบ ไม่ถือสาตัวตนที่เราเคยเป็น ที่เคยใช้ความหยาบกระด้าง หยาบคาย เพื่อตอบโต้สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ที่เราใช้ความรุนแรง แสดงออกมาโดยไม่รู้ตัว ขอให้นึกถึงคนที่มีความเมตตา ให้อภัย และ มีความกรุณาที่จะใช้ชีวิตในแบบของคนที่ค้นพบชีวิต และคุณค่าของตัวเอง วันนี้ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องขุ่นมัวกับชีวิต โวยวายกับเรื่องที่ไม่จำเป็น หรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ต้องการ ที่เราไม่มีความสุข อย่าไปติดอารมณ์ การถูกเยาะเย้ยถากถาง หรือไปติดอารมณ์ที่ชอบทำร้ายคนอื่น จากการพูดจาให้ร้าย ทำอะไรบางอย่างที่ยกตัวเอง อวดตัวเองว่าเราวิเศษเหนือคนอื่น ทั้งหมดนี้ผมกำลังบอกกับตัวเองว่า เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนแบบนั้น ผมไม่อยากจะใช้คำว่า ทำตัวเป็นคนไร้ค่า แต่เราจะต้องเรียนรู้ชีวิตจากจิตวิญญาณที่งดงาม และทรงคุณค่าจากการกระทำ จากความรู้สึกของเรา ไม่ใช่เรื่องน่าตกใจที่บางคนจะยอมรับว่า เรายังมีอารมณ์ฉุนเฉียว เจ้าแง่เจ้างอน มีความอิจฉาริษยา มีความโกรธ มีความใจร้ายที่อยู่ในใจเราลึกๆ ที่ไม่อยากให้ใครได้ดีกว่า เป็นความรู้สึกแบบมนุษย์ ไม่ใช่ความผิด เราก็จะได้ออกจากแบบทดสอบนี้ อย่าไปเล่นเกมของคนที่ขี้อิจฉา อย่าไปเล่นในชีวิตของคนที่หงุดหงิด และก็ไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ ไม่พยายามที่จะเรียนรู้ชีวิต และทำให้ชีวิตเรามีค่าขึ้น ทุกความรู้สึกที่เราเข้าใจชีวิต ความรู้สึกที่เรามีเมตตาต่อตัวเอง ความรู้สึกที่เราเข้าใจระบบของจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง เราจะมีชีวิตอยู่อย่างสงบนิ่ง ทรงพลัง ไม่อยู่ภายใต้อำนาจของความทรงจำ หรือประสบการณ์ที่ทุกข์ทรมาน และจิตวิญญาณจะเติบใหญ่ขึ้น จากการเรียนรู้ จากการเห็นความจริงที่เหนือกว่า ไม่ใช่ความจริงของการอยู่กับความโศกเศร้า แต่เป็นความคิดและอารมณ์ที่ลึกซึ้ง ที่ทำให้เรารู้ว่า ทุกอย่างคือประสบการณ์ที่ล้ำลึกที่สุด วิเศษที่สุด เราไม่จำเป็นต้องหวาดหวั่น ไม่จำเป็นต้องต่อต้านโลก ไม่จำเป็นต้องต่อต้านสังคม แค่มองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต มองเห็นความจริงที่เรากำลังเข้าถึงหัวใจที่ยิ่งใหญ่ จิตวิญญาณที่มีความสุข วันนี้ เราไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตแบบคนที่ติดยึดอยู่กับอารมณ์ หรือความคิดอีกต่อไป ผมไม่ปฏิเสธว่า เราล้วนเจ็บปวด จากสิ่งที่เราเป็น ล้วนผิดพลาดจากการกระทำในสิ่งที่เรารู้เท่าไม่ถึงการ หลายสิ่งหลายอย่าง เราต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเอง เข้าใจชีวิต และไม่เป็นเหยื่อของอารมณ์ หรือความรู้สึกในแบบของคนที่ติดยึด อยู่กับความคิด ลดความอาฆาตพยาบาทลง และก็อย่าใช้ความฉุนเฉียว หยาบคาย ที่จะทำให้คนอื่นรู้สึกทุกข์ โดยเฉพาะการใช้แววตา คำพูด ดูหมิ่นเหยียดหยาม ทำให้คนอื่นตัวเล็กลง แล้วเราจะรู้สึกสะใจ มีความสุข เราต้องค้นพบชีวิตที่เต็มไปด้วยความกรุณา เต็มไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความเมตตาอย่างแท้จริง อย่าใช้ชีวิตแบบทำตัวเหนือคนอื่น กดขี่คนอื่น ด้วยสิ่งที่เราพยายามเป็น เราจะผ่านชีวิตที่อยู่ในวังวนนี้ได้ เราจะผ่านชีวิตที่อยู่ในวังวนนี้ได้ ก็ต่อเมื่อ ความรู้สึกแห่งความรัก เปล่งรัศมี เจิดจ้า ประกายแห่งความเมตตากำลังพลั่งพลูเข้ามาในหัวใจของเรา รู้สึกชื่นชมคนอื่น รู้จักเมตตา สุภาพกับผู้คน สุภาพกับคนที่เรารัก สุภาพกับคนที่เรารู้จัก เมื่อหลุดพ้นจากนิสัยดัดจริต เสแสร้ง ทำตัวเองในแบบของคนที่ดูดี เราก็จะมีชีวิตที่ไม่ต้องเก็บงำอารมณ์ หรือความคิดที่มันเลวร้าย ไว้โดยไม่รู้ตัว เพียงแต่มันตั้งมั่นกับความจริงใจ กับตัวเองอยู่เสมอ กลับมานับถือตัวเองให้ได้ กลับมารู้สึกดีๆกับตัวเอง มีชีวิตอย่างมีความสุข ในแบบที่เราปรารถนา ไม่ใช้ชีวิตแบบปากว่าตาขยิบอีก กลับมาซื่อสัตย์ต่อตัวเอง กลับมานับถือตนเอง ไม่จำเป็นต้องดิ้นรนแบบที่เคยเป็นตลอดเวลา เราแค่เปลี่ยนวงจร เปลี่ยน mindset ของจิตใต้สำนึก อ่อนโยนมากขึ้น ให้รายละเอียดกับชีวิตมากขึ้น และปฏิญาณกับตัวเองอยู่เสมอ ตลอดเวลา ในแบบของการสั่งจิตใต้สำนึก เราจะไม่มุ่งร้ายกับใคร และจะไม่มีความกดดันอีกต่อไป เราจะไม่ทำตัวเป็นคนน่ารังเกียจ ใช้ชีวิตแบบคนใจดำ เราจะเป็นคนสุภาพ มีมารยาท ดีขึ้น ไม่คิดพร่ำเพ้ออีกต่อไป สัญญาณของความรับรู้ของจิตวิญญาณที่เป็นอิสระ คือการค้นพบศักยภาพของสติปัญญา การค้นพบความรับรู้ ค้นพบความเชื่อใหม่ที่วิเศษกว่า เป็นความเชื่อที่เป็นปรัชญาและสัจธรรม เป็นความเชื่อที่ทำให้เราไม่ต้องอยู่ภายใต้ความคิดชั่วร้าย ที่ทำให้เราทำร้ายตัวเอง และคนอื่นให้อับอาย หรือไม่น่าให้อภัย วันนี้เราต้องเลิกใช้ชีวิตแบบประชดประชัน เลิกสร้างความขุ่นเคือง หรือความเจ็บปวดให้คนอื่น ด้วยการแสดงท่าที ด้วยการกระทำ ผมรู้ว่าบางครั้ง เราก็ไม่แยแสใคร ไม่สนใจที่จะปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น แต่เราต้องกลับมารักและเมตตากับชีวิต ใช้ความเป็นมิตร และความน่าเชื่อถือ ความใจดีกับผู้คนที่รักเรา หรือคนที่เรารู้จักกับงาน กับองค์กร กับชีวิตที่เรากำลังเป็น ในที่สุด เราจะพบความมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึก ที่กำลังสั่นสะเทือนสัญญาณของความสำเร็จ หรือความสุขออกมาจากภายใน อย่าใช้ชีวิตแบบคลุมเครือ ปากว่าตาขยิบ ซื้อเวลาไปวันๆ ไม่รู้ร้อนรู้หนาว ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า มีอารมณ์ขัน แต่ก็จริงจังและสนุกสนานร่าเริง มีมารยาท และไม่เสียมารยาท ใช้ความรู้สึกของความเป็นมนุษย์ เพื่อเติมเต็มความแข็งแกร่ง และสลายความเปราะบาง วันนี้เราแค่รู้จักตัวเองมากขึ้น เราแค่เอาใจใส่กับชีวิตของเรามากขึ้น เห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น เราก็จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุข ความเป็นคนตรงไปตรงมา ความเป็นคนยืนหยัดกับสิ่งที่เรารักและทำจะเป็นวิธีการลึกซึ้ง ด้านบวกที่ทำให้เราหลุดพ้นไปจากความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมานทางใจ และการได้รับการยอมรับจากตัวเราเอง คือการสลายความถูกเมินเฉย หรืออารมณ์บางอย่างที่ตกตะกอนนอนนิ่งอยู่ในใจ คือวิธีการหรือการกระทำที่ยอดเยี่ยมที่สุด ที่เราจะกลับมารู้สึกกับตัวเอง ไม่ต้องฝืน เสแสร้งอีกต่อไป ไม่ต้องใช้ชีวิตในแบบของคนที่ดิ้นรน น่าเบื่อหน่าย ท้อแท้สิ้นหวัง กับชีวิตจนน่าเวทนา วันนี้ให้การกระทำอันยิ่งใหญ่ ให้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเราทุกๆเรื่อง ทำให้เกิดแรงเหวี่ยง เกิดความกระตือรือร้น เพื่อให้เราสามารถก้าวขึ้นไปสู่ชีวิตที่สูงกว่า เรากำลังพูดถึงความสุข ความดี ความงาม ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย ที่เกิดขึ้นจากการทำงานของจิตใต้สำนึก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากการตระหนักรู้ของจิตวิญญาณ ที่ไว้ใจตนเอง ไม่ใช่จิตวิญญาณที่เคลือบแคลงสงสัยตัวเอง ไม่ใช่จิตวิญญาณที่ติดยึดอยู่กับความรู้สึกงี่เง่า เจ็บปวด เจ้าอารมณ์ การเป็นคนขี้บ่น ชอบด่าคนอื่น หรือใช้ชีวิตแบบคนสับสนวู่วาม น่าเวทนา ใช้อารมณ์แทนสติปัญญา นี่คือช่วงเวลาที่เราจะต้องบอกกับตัวเองว่า เราจะใช้ชีวิตในแบบของผู้เลือก ไม่ใช่การถูกเลือก หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยหน่าย และตั้งรหัสความรู้สึกของหัวใจที่ทรงพลังให้มากขึ้น แล้วเราจะพบกับชีวิตที่งดงาม ยอดเยี่ยม ไม่ต้องโง่งมอยู่กับความคิด หรือความรู้สึกบิดเบี้ยว ที่จะทำให้เราติดยึดอยู่กับผลลัพธ์ของการใช้ชีวิตเก่าๆ ติดยึดอยู่กับอารมณ์ ถูกครอบงำจากความคิด วันนี้เราจะต้องออกจากความเย็นชา ออกจากการเป็นคนโผงผาง ดุดัน ก้าวร้าว ให้กลายเป็นคนอ่อนโยน อ่อนน้อม สร้างเสน่ห์ออกมาด้วยความรู้สึกของความรัก ความเมตตา จากใจจริง ให้รู้สึกถึงความจริงใจ กุญแจที่ทำให้เราเกิดมิตรภาพ และชีวิตที่ทรงพลัง จะเกิดความสมดุลขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่มีมิตรภาพและความจริงใจ ถ้าเรามองโลกแต่แง่ลบ มองชีวิตแบบแง่ร้าย มากเกินไป ก็จะไม่ช่วยให้เราเข้าใจชีวิต หรือเข้าใจตนเองอย่างแท้จริง วันนี้เครือข่ายแห่งจิตวิญญาณของความสุข เครือข่ายแห่งชีวิตที่เต็มไปด้วยความสว่างไสว สะอาดและเบิกบาน จะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เรารู้สึกถึงการเรียนรู้ ชีวิตในแบบของคนที่กระตือรือร้นที่จะค้นพบตัวเอง ในแบบของชีวิตที่หลุดพ้นไปจากความอัปยศ ความผิดหวัง หรือความรู้สึกบาป หรือความรู้สึกสับสน ขุ่นข้องหมองใจ ทั้งหมดนี้คือการกระทำของจิตใต้สำนึกด้านลบ ที่ทำให้เราดูน่าสมเพชเวทนา ขาดแคลน สิ้นไร้ซึ่งความรู้สึกแห่งศักดิ์ศรี ความมีคุณค่าในตัวเอง คือการหลุดพ้นจากการทำตัวไร้สาระที่ผ่านมา เพื่อที่จะทำให้เรากลายเป็นที่รัก หรือถูกรัก เป็นเรื่องน่าละอายมาก หากเราไม่เคยพิสูจน์ตัวเอง ว่าเราคู่ควร เรามีคุณค่าที่จะใช้ชีวิตอยู่อย่างกล้าหาญ และแข็งแกร่ง มีแต่การใช้ชีวิตอย่างเหยาะแหยะ ดื้อดัน พยศ และเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่นำพาเราไปสู่ความสำเร็จ หรือความโชคดี อย่างง่ายดาย จนทำให้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมของเราไม่เกิดขึ้น เมื่อเรายังวนเวียนกับเรื่องราวเก่าๆ ความคิดเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆ แม้แต่การกระทำซ้ำซากอย่างคุ้นเคย เราจะไม่รู้เลยว่า เรามีคุณสมบัติที่วิเศษที่สุดสำหรับการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ การที่เราได้ใช้ชีวิตเพื่อสลายความอัดอั้นตันใจ หลุดพ้นไปจากการโทษตัวเอง ให้อภัยตัวเอง หรือการเข้าใจชีวิตลึกซึ้ง เราก็จะค้นพบทางเลือกของชีวิตที่ยอดเยี่ยม และมีความสุขที่สุด วันนี้ผมเพียงแต่อยากจะให้เราหลุดพ้นไปจากโลกใบเก่า หลุดพ้นไปจากการผัดวันประกันพรุ่ง หลุดพ้นไปจากการเอาแต่ใจตัวเองเกินไป หลุดพ้นไปจากการคิดบวกจนสุดโต่งเกินไป หรือหลุดพ้นไปจากการคิดลบ แบบไม่มีเหตุผลเกินไป วันนี้เราจงใช้ชีวิตให้ตรึงตรา ตรึงใจ ให้เต็มไปด้วยความสงบสุข และความหมายของชีวิตอย่างลึกซึ้ง การค้นพบศักยภาพลึกลับของชีวิต จะทำให้เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้อย่างกล้าหาญ และมีความอุดมสมบูรณ์อย่างง่ายดาย เพียงแค่เราอนุญาตให้ตัวเอง ได้รู้สึกถึงความสุข ได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ให้ตัวเองค้นพบความหมายของตัวเองอย่างง่ายดาย แบบคนสู้ชีวิตที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ต่ออุปสรรค และปัญหาใดๆ ผมหมายถึงการตั้งรหัส Mindset จิตใต้สำนึก เราจะไม่ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความกดดัน เวินเว้อ ติดยึดอยู่กับอารมณ์ ความรู้สึกมากเกินไป เราจะไขกุญแจแห่งชีวิตที่เราเรียกว่า Master Key กุญแจที่ไขมิติและจักรวาล ไขสัจธรรมของชีวิต ไขชีวิตไปสู่ความรู้ ความรู้แจ้ง และความสำเร็จในชั่วพริบตาเดียว ชีวิตที่หลุดพ้นจากความอึดอัด กลายเป็นความมั่นใจ มั่นคง แน่วแน่ ค้นพบประสบการณ์อันวิเศษที่สุดบนโลกใบนี้ เราจะต้องเปิดเผยตัวตนของเราอย่างตรงไปตรงมา ต้องยืนหยัดความสำเร็จและสิ่งที่วิเศษที่สุด เรากำลังเชื่อมโยงกับจักรวาลมาสู่ตัวเรา หลุดพ้นไปจากความกลัว ความอ่อนแอ ความน่าละอาย เราเข้าใจชีวิตของเรา ไม่ตัดสินชีวิตของเรา ไม่ทำร้ายดูถูกชีวิต เรากำลังผ่านกระบวนการชีวิต เรากำลังค้นพบความผิดพลาดของจิตใต้สำนึก ที่เกิดขึ้นจากความพริ้วไหวของอารมณ์ จากการติดยึดอยู่กับความรู้สึกสมบูรณ์แบบ เกินไป หลอกตัวเองอย่างไม่รู้ตัว เราจะค้นพบศักยภาพของชีวิตได้ ก็ต่อเมื่อเราหลุดพ้นไปจากความตื้นเขินทางอารมณ์ หลุดพ้นจากความคิด หรือความรู้สึกเว้าวอน ปิดกั้นตัวเอง สิ่งนี้จะทำให้เราค้นพบคุณสมบัติที่วิเศษที่สุดของการเป็นมนุษย์ และจิตวิญญาณนี้ ในระดับสากลจักรวาล เราจะใช้ชีวิตอยู่เพื่อเชื่อมโยงความอุดมสมบูรณ์ และความรัก จากชีวิตของเราไปสู่จักรวาล จากจักรวาลไปสู่ดวงดาวทุกดวง บนฟากฟ้าไปสู่ความทรงจำ และการตั้งรหัสของความหมายชีวิตที่อยู่ในระดับยีน ดี เอ็น เอ อนุภาคของการเชื่อมโยงสัญญาณคลื่นไฟฟ้า ผ่านสมอง ผ่านเครือข่าย แอ็กซอนนิวรอน จนเกิดการ spark ทางควอนตัมที่เกิดขึ้น ทำให้เราเข้าใจชีวิต หรือประสบการณ์แห่งความเป็นมนุษย์มากขึ้น ที่สำคัญ คือเราจะไม่สร้างความเดือดร้อน หรือเบียดเบียนตนเองอีกต่อไป จากการฝึกทัศนคติด้านบวก ทำให้เราเกิดความเข้มแข็ง และทรงพลังขึ้น ซึ่งทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดกับตัวเอง ผ่านกระจก เซลฟ์ทอล์กกับตัวเอง บอกรัก และเห็นคุณค่าของตัวเอง ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท ไม่เครียด ใช้ชีวิตแบบมีความสมดุล ทางจิตวิญญาณ มีความสนุกสนานกับความอย่างรู้ในชีวิต เราเป็นผู้ค้นพบและปฏิบัติกับตัวเอง แค่นี้ก็จะมีชีวิตอย่างมีความสุข และความสำเร็จในโลกใบนี้อย่างง่ายดาย ผมมองว่าการถ่ายทอดสัญญาณ Mindset จิตใต้สำนึก สองจุดศูนย์ น่าจะทำให้เราได้ค้นพบชีวิตที่เริงร่า สดใส จิตที่เรายอมรับตัวเองมากกว่าที่จะให้คนอื่นมายอมรับเรา จิตที่เราไม่ยึดครองอำนาจจากการควบคุมหรือการติดยึดในทางอารมณ์ เราแค่รู้สึกถึงชีวิตที่ทรงพลัง รู้สึกถึงกระแสของดวงวิญญาณที่ไม่เคยอ่อนล้า และสูงวัยไปตามกาลเวลา เราต่างลงมาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ แบบคนที่กำลังมาเยาะเย้ย ล้อเล่นกับโชคชะตา เราก็จะใช้ชีวิตอย่างคนที่สนุกสนานกับตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างคนที่รู้คุณค่าของตัวเอง คือสิ่งที่วิเศษที่สุด จะกระตุ้นตัวตนให้มีกำลังต่อสู้จากภายใน ให้มีปฏิกิริยาต่อการหยั่งรู้ตัวเราเอง จากความสุข ความสงบ ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ดวงวิญญาณของเรากลับเงียบสงบ ทรงพลังที่สุด คือวิธีการของการเข้าถึงชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ซึ่งจะทำให้เราหลุดพ้นจากความหยาบคาย ความแข็งกระด้าง ความขุ่นข้องใจ ความรู้สึกแปลกแยก ทั้งหมดนี้ไม่เคยทำให้เรามัวหมอง นอกจากความคิดของเราปลุกปั่น ให้เรารู้สึกยอมจำนน ต่อสิ่งที่แทรกแซง ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในประสบการณ์ หรือในอารมณ์ของเรา บัดนี้ มาร่วมสร้างกระบวนการแห่งชีวิต ความรัก ความรู้สึกดีงาม ให้กับตัวเอง เพียงเราตั้งรหัสหรือจูนจิตเหนือสำนึก ในระดับ Mindset ตลอดเวลา และก็จูนจิตใต้สำนึก ในแบบของการชำระล้าง ทำกระแสของความมีสติ หรือความคิดบวกให้ทรงพลังที่สุด ให้หัวใจของเราเต็มเปี่ยม ไปด้วยความแข็งแกร่ง มีเรี่ยวแรง ทรงพลังที่สุด สิ่งนี้จะทำให้เราสามารถค้นพบชีวิตที่แข็งแกร่ง ทรงพลัง และมีความสุขอย่างแท้จริง เมื่อเราใช้ความอ่อนโยน ความสุภาพอ่อนน้อม ความเมตตาของชีวิตแล้ว เราก็จะดึงดูดคนดีๆ คนที่คู่ควรมาสู่ชีวิตของเรา แล้วเราก็จะหลุดพ้นไปจากโลกใบเก่า โลกของคนที่ดิ้นรนอย่างน่าเวทนา เราจะมีชีวิตอย่างยิ่งใหญ่ และงดงาม เมื่อเราค้นพบจิตวิญญาณและศักยภาพอันลึกซึ้งของตัวเอง จากการฝึกฝน Mindset จิตใต้สำนึก ขอให้ทุกคนมีความสุข และค้นพบศักยภาพที่วิเศษที่สุดของตัวเอง จากดวงวิญญาณภายใน ด้วยความเคารพรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER
ตราบเท่าที่คุณยังมีลมหายใจอยู่ มันคงสำคัญมากที่จะใช้ชีวิต อย่างมีความหมาย และตราบเท่าที่ความใฝ่ฝันของเรามันยิ่งใหญ่จนเกินกว่า ที่เรา จะหยุดยั้งได้ เราคงจะใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและมีคุณค่า อย่างแท้จริง การเดินทางไปทั่วทุกมุมโลก และการค้นพบ ความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ในหัวใจของผมคือคำตอบที่ทำให้ผมตัดสินใจเดินทางไปที่เอเวอเรสต์ และการค้นพบหัวใจที่ยิ่งใหญ่นั้นคือการค้นพบเอเวอเรสต์ในหัวใจผมเชื่อว่าความรู้สึกนี้คือความรู้สึกที่สุดยอดที่สุดสำหรับพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ และผมปรารถนาที่จะใช้ชีวิตจนกว่าจะสิ้นลมตราบจนถึงลมหายใจสุดท้ายเพื่อจะเติมเต็มชีวิตให้ยิ่งใหญ่รองรับความสำเร็จและชีวิตที่สุดยอดที่สุดกับการเดินทางเพื่อค้นพบหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของตัวเองที่เอเวอเรสต์และนี่คือคำตอบสุดท้ายที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนต่างค้นพบเอเวอเรสต์ในหัวใจของเราได้ด้วยตัวเอง